ที่แค่เราเราว่าวงการอ่ะมันมันไม่ใช่วงการบันเทิงแล้วมันไม่ได้บันเทิงอ่ะ ข่าวดาราใครก็ตามอ่ะไม่เคยมีใครไม่โดนด่าเลย มันก็รู้สึกว่า มันเครียดอ่ะสังคมมันเครียดไปอ่ะอยากให้ยกเว้นวงการบันเทิงเป็นวงการที่บันเทิงบันเทิงที่เราอ่านแล้วรู้สึกบันเทิงอ่ะ เรากลัวการพาดหัวของสื่อออนไลน์ไปหมดแล้วถ้ายืนยืนสัมภาษณ์กันเงี้ยอ่ะไม่กลัวนะ แต่พอมันเป็นสื่อออนไลน์ปุ๊บเราไม่รู้เลยว่าที่มามาจากไหนแล้วก็จริงบ้างไม่จริงบ้างแต่มันมีผลต่อความเชื่อของคนมันก็ทำให้เรากลัว
พี่หอม
ก็ระวังตัวมากขึ้น
อย่างอย่างเรื่องธุรกิจเองหลายคนมองว่าแบบโอ้แบบตอนตอนพี่มะตูมคือแบบจะไม่เอาแล้วจะไม่สนับสนุนธุรกิจของของมะตูมแล้วอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วแล้วมันโคกับเราด้วย
ค่ะ
ตัวเราจะกระทบไหมพี่กลัวกลัวมันจะกระทบไหมคะ
หวั่นหรือว่าหวั่นใจไหมหรือยังไง
ไม่กลัวค่ะสุดท้ายเราก็ เข้าใจสถานการณ์ มันต้องเป็นไปหอมหอมไม่เครียดในสิ่งที่ control ไม่ได้เราคิดว่าเราทำดีที่สุดส่วนคนที่เป็นลูกค้าหรือซื้อผลิตภัณฑ์ เขาแคร์เรื่องความสวยความงาม
เออ
ต่อให้ใครจะเป็นยังไงก็ตามถ้าฉันอยากจะสวยเขาจะซื้อ
เออ
คือ คือมันก็มีปัจจัยใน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 สิ่งที่ลูกค้าจะตัดสินใจซื้ออะค่ะ
แต่ถ้าที่เราสัมผัสมายังไม่รู้สึกว่ามันมีปัญหาอะไร
ยินดีต้อนรับทีมนักแสดงจากที่นั่งสามด้วยนะครับ
ตอนนี้ยังไม่มีผลกระทบอะไรค่ะแล้วก็ ในหน้าธุรกิจมะตูมไม่ได้ออกหน้าเยอะขนาดนั้นค่ะ
จะเจอกันเมื่อไหร่ดีพี่ไม่พี่หอมกับพี่หอมกับ
ตอนนี้มะตูมยังอยู่ในช่วงคาดโทษอยู่นะคะก็เมื่อเขา ได้รับโทษเสร็จสิ้นเขาก็จะกลับมาทำงานตามปกติ
อ่าเราเราก็พร้อมจะ support เพื่อนเนาะจนถึงเวลานั้น
อย่างเมื่อกี้อย่างเมื่อกี้เมื่อกี้ปล่อยปล่อยปล่อยด้วยความรักนะ
ค่ะ
ไม่อย่างเมื่อกี้เรากลัวว่าคนมาคอมเมนต์มากๆว่าเออจับผิดเรา มันทำให้เราการใช้ชีวิตเราในโลกโซเชียลต้องเปลี่ยนไปไหม
ลำบากอะไรอย่างเงี้ย
เพราะเราเป็นคนที่
หอมหอมไม่ได้กลัวหอมไม่ได้กลัวการจับผิดสมมติถ้าเราทำไม่ดีอะไรเงี้ยโอเคเราน้อมรับคำคำติอยู่แล้วซึ่งที่ผ่านมาเราก็น้อมรับนะถ้าอะไรที่เราผิดพลาดเรื่องการไม่ใส่แมสเราก็น้อมรับนะ
อดใจรอสักครู่นะครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับน้องสาวผมสัมภาษณ์อยู่ครับ
เออ
แต่ถ้ามันเรากลัวข่าวที่มันไม่จริง
เออ
แล้วไม่ไม่มีปัญญาไปแก้ข่าวมากกว่าค่ะ
เออคือ
อ่ะสุดท้ายแล้วเรื่องความรักเป็นยังไงบ้าง
เออ
ความรักก็คืออยากตอบเรื่องความรักมากเลยแต่ไม่มีความรัก
อ่า
อ่า
ยังโสดยังโสด
ไงเมื่อกี้บอกว่าไม่ยังไม่มีเหรอหอม
ยังไม่มีไม่มีใน
ก็ยังโสดอยู่
ก็เหงาเหงานะ
แต่พร้อมแล้วแต่พร้อมแล้วที่จะมี
เพราะ ไม่รู้เหมือนกัน
อ่า
เออ
บอกว่าเป็นเพราะว่าเรารู้ทันผู้ชายมากเกิน
ไม่มี
ค่ะ
ไปใช่ไหมอ่ะ
อะไรนะคะ
เรารู้ทันผู้ชายมากเกินไปผู้ชายเลยไม่เข้าหา
ยินดีต้อนรับนะครับทีมนักแสดงจากดูไปด้วยกันนะครับ
ถ้าผู้ชายที่เขา ซื่อสัตย์ไม่เจ้าชู้เขาไม่กลัวเราหรอกเออ
อ่า
แสดงว่าที่
แต่ก็รอเปิดประเทศก่อนเดี๋ยวเปิดประเทศปุ๊บแม่จะนั่งเครื่องไปเลยเออ
เอออ่ะโอเค
อ่ะถามจริงๆอิจฉาเพื่อนสาวเรามะดาด้า
อิจฉามาก
อ่า
แล้วก็ไม่รู้เป็นอะไรคนที่ไม่เคยมีแฟนช่วงนี้มีแฟนกันหมดเลยก็ทอดทิ้งเราค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สิบห้านาที
รวมไปถึงคุณนัทที่ รวมไปถึง